ไปต่ออีกหนึ่งเรื่องเล่ากันแล้วกันพี่น้องครับผมเอาหนุ่มจิระให้เมืองภาพนี่ก่อนเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องครับผมกับพ่อลูกคู่นี้นั่นก็คือคุณพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์และน้องไดมอนด์ฤทธิไกรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อเสื้อแดงๆนั่นบ่แมนเด้อพี่น้องเสื้อแดงๆบ่แม่นน้องไดมอนด์เด้อพี่น้องเด้อนั่นคือนั่นจะเป็นผู้ซอยของคุณพ่อไหมไทยนะฮะอยู่บ่อยู่พี่น้องครับผมเกิดอีหยังขึ้นเนาะคุณพ่อไหมไทยของเฮาพี่น้องครับคือได้นั่งรถเข็นไปโรงพยาบาลต้องบอกว่าทั้งพ่อและลูกพี่น้องครับผมอยู่บ่อยู่กะมีอาการปงอาการป่วยได้ส่งโรงพยาบาลกันเลยนะพี่น้องเนาะเริ่มต้นจากคุณพ่อไหมไทยก่อนกันแล้วกันนะฮะคุณพ่อไหมไทยบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผมนี่เพิ่นบอกว่าบุ้ยระดับแมวเก่าชีวิตแบบกรูบ่ตุยง่ายดอกเด้อแต่กลับมาเขานำเกลือแล้วล่ะครับหมอสิป้อยกรูวสันตัวนี่คือช่วงเวลาเอ่อหาโมงแรกพี่น้องครับเขาน้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลหมอบอกว่าบอกกลับมาไม่ได้ไหมไทยคุณไหมไทยคุณต้องกลับมาเดี๋ยวนี้เออหลังจากนั้นพี่น้องครับผมนี่เวลาหาทุ่มไปงานคอนเสิร์ตต่องานมันรับไว้แล้วอันนั้นคือมือว่านพี่น้องครับผมและตอนนี้ล่าสุดตอนนี้เลยพี่น้องครับผมไอ้ไหมไทยบอกว่าบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วหนุ่มเจียละไอ้บ่ไหวแล้วว่าสันตัวเพิ่นบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผมมื้อนี้งานที่อุบลราชธานีขอยกเลิกนะครับเนื่องจากต้องแอดมิดจากอาการลำไส้ใหญ่โป่งพองอักเสบและเริ่มมีการแตกของลำไส้ใหญ่แล้วโอ้พี่น้องครับขออภัยเจ้าภาพหลายๆและพี่น้องทางโพไซอุบลราชธานีด้วยนะครับไว้พบกันโอกาสหน้าเออและกาแท่นพงผู้ดูแลลูกพี่ไหมก็คือเป็นผู้จัดการเพื่อนในการดูแลนั่นเองนะครับนี่เอายืนยันขอความจากไอ้ไหมไทยแน่กันแล้วกันพี่น้องครับว่าเพิ่นป่วยอีหลีเพิ่นบ่สบายอีหลีนะฮะถือว่าโอ้บ่เคยเห็นเพิ่นเขาโรงพยาบาลแบบนี้โดนแล้วได้พี่น้องครับอันนี้ก็น่าสินักพ่อขั้วนักนักพ่อโตเนาะพี่น้องเนาะเออนี่คือขอความจากไอ้ไหมไทยเอาอีกหนึ่งขอความมาต้องไปเอาไว้นี่เลยนี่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 ขอความอีกหนึ่งขอความมาที่นี่พี่น้องครับผมสูสูสูกูป่วยปะนี่กูกะอันเงืดเนาะกำลังใจพวกสูอีหลีเออมีตะซุ่มมากดหัวเลาะกูควรดีใจหรือเสียใจดีไอ้ศาสตร์นะฮะไอ้ไหมไทยบอกว่าสูขนาดกูป่วยปะนี่นะสูก็จะมากดหัวเราะให้กูอยู่บ่กดหัวใจให้กูเลยนี่คือคุณพ่อไหมไทยหรือว่าไอ้ไหมไทยพี่น้องครับจังได้ก็ขอให้ไอ้ไหมไทยหรือว่าคุณพ่อไหมไทยนี่พี่น้องครับเอออาการดีขึ้นเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเป็นอาการลำไส้ใหญ่โป่งพองอักเสบและเริ่มมีการแตกของลำไส้แล้วว่าสันตัวเอาดูแลเจ้าของให้ สำบายเนื้อสำบายโตกันแล้วกันนะครับให้หายไวๆเนาะอ้ายเนาะ บัดที่นี่พี่น้องครับผมพอว่าป่วยแล้วนะฮะลูกซ้ายเรากับประกาศออกมาคือกันได้บัดที่นี่พี่น้องครับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรหรือว่าน้องไดมอนด์เสียงอีสานนะฮะจังหวะนี่แหละพี่น้องครับเกิดยังขึ้นกับสองพอลูกนี่อยู่บ่อยู่กับผ้ากันป่วยใส่กันว่าสันตัวอยู่คนละหมองเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ป่วยน้ำกันเด้อพ่อก็เดินสายคอนเสิร์ตของพ่อลูกก็เดินสายคอนเสิร์ตของลูกลูกก็ไปน้ำเสียงอีสานจนน้องไดมอนด์ออกมาว่าจังสี่พี่น้องครับอืม ขออนุญาตพักรักษาโตสักระยะหนึ่งนะครับช่วงนี้ น้องไดมอนด์ป่วยติดเชื้อไวรัสวาริเซลล่าเออวาริเซลลาบอกครับผมหรือว่าโรคงูสวัสดนั่นเองนะครับเนื่องจากการพักผ่อนน้อยจึงทำให้ร่างกายกระตุ้นเชื้อไวรัสตัวนี้ออกมาขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อขออภัย เอฟ ซี สุขุสุคนเออให้กำลังที่ไปให้กำลังใจในสถานที่ต่างๆเดี๋ยวสิฟ้าวหายฟ้าวกลับมามอบความสุขให้มุเจ้าหน้าเวทีคือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเสียงจากน้องไดมอนด์ฤทธิไกรเพื่อนเป็นงูสวัสดเอาให้เมืองผ้าเพื่อนบรรยากาศก่อนที่เพื่อนสิขออนุญาตพักรักษาตัวแน่กันแล้วกันพี่น้องครับผมนี่ นั่นก็คือเป็นการพึ่งไปทำคอนส่งคอนเสิร์ตกับเสียงอีสานพี่น้องครับผม อืม ก็ยังสดใสน่ารักตามแบบฉบับของไดมอนด์พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเออ เอาโอเคพี่น้องครับ คือต้องบอกว่าทั้งคุณพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์และน้องไดมอนด์ฤทธิไกรเสียงอีสานพี่น้องครับพ่อลูกคู่นี่เนาะพี่น้องเนาะพ่อพึ่งป่วยลูกกับมาป่วยต่อเลยว่าสันตัวจังไดนุ่มเจียราและกับทีมงานรายการท็อปไลน์สายเปย์และช่องท็อปไลน์ทีวีนะฮะก็ขอให้ทั้งสองคนเฝ้าหายเออเฝ้าดูแลตัวเจ้าของแล้วก็มามอบความสุขความมั่นความมวลหนาเวทีให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เมืองกันต่อกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเออ